สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายๆ ขณะนี้บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็มาปลูกข่านะครับ ในสวน ข่าเหลือง เอ้ย ข่าเขียว ข่าเหลือง หรือข่าเหลืองครับ นี่ฮะ เอามาเป็นถุงเลยฮะนี่ ใส่ถุงมา เอามาจากบ้านยายน้อยร้อยครกนะครับผม เอามาเพื่อมาปลูกฮะ ตอนนี้ก็ขุดหลุมไว้อยู่ครับผม สวัสดียามบ่ายๆ นะครับผม บ่ายนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนฝนจะตกฮะ แจ่มจริงๆ นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับ ช่วงบ่ายๆ บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ มาตั้งแต่บ่าย 3 แล้วล่ะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไปทำภารกิจมา ไปขุดหลุมเพื่อจะปลูกข่าเหลืองนะครับผม ภาคอีสานหรือแถวบ้านผมเขาชอบกินข่าเหลืองครับ ส่วนข่าแดงถามว่ากินไหม ก็ได้กินนะฮะ นะครับ แต่เขานิยมกินข่าเหลืองกัน ปลูกข่าเหลืองกิน ผมก็เลยเอาข่าเหลืองมาปลูกในสวนนะครับผม ขุดไว้ประมาณเกือบๆ 20 หลุมได้ครับ เดี๋ยวก็เอาลงไปปลูกนะครับ นี่แถวเนี้ยเขาเอายอดไปต้มจิ้มน้ำพริก หรือเอายอดไปแกงครับ ข่า ส่วนพวกหัวมันก็เอาไปทำต้มยำ ไปใส่ต้มยำมั่ง ใส่แกงมั่ง ก็ว่ากันไปนะครับผม เรื่องของข่านะครับ ในสวนเราก็มีข่ามาเพิ่มเติมอีกแล้วครับผม แต่เมื่อวานก็เอาตะไคร้ครับผม เมื่อวานก็เอาตะไคร้ในสวน ในคูสระ คูบ่อน้ำเรา ก็มาปลูกเนี่ยฮะ มาปลูกข้างๆ เนี่ยฮะ เพื่อให้เก็บง่ายขึ้น ตรงนู้นก็มีตะไคร้ ตรงนี้ก็ต้องมีตะไคร้ครับ มันจะเก็บง่ายขึ้น แล้วก็เราสามารถเก็บตรงไหนก็ได้ครับ ของตะไคร้ ข่าก็มีนะครับ แถวนี้ แถวนี้ก็มีข่า ตรงนู้น วันนี้นะครับผมเอาข่านะครับผมไปปลูกตรงบริเวณคูสระนะครับผม แต่อันนี้ก็มีพริกนะครับผม ผมว่าฟักทองน่าจะขึ้นแล้วนี่ ฟักทอง ฟักทองโดนฝนใบขึ้นแล้วครับ ส่วนพวกนี่ผมก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ ถากยงถากหญ้าเรียบร้อย พวกฝรั่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปปลูกข่ากันดีกว่าวันนี้นะครับผม ไปกันเลย เดี๋ยวไปปลูกข่ากันดีกว่าครับผม ปลูกข่านะครับผม โอเคครับ นี่ก็คือข่านะครับ ที่ผมขุดหลุมเตรียมไว้แล้ว แล้วก็เอาข่ามาใส่ครับผม นี่ข่าเขียวนะครับผม ข่าเหลืองนะครับ ปลูกไว้กินครับ กินหน่อ กินหน่อ กินหัวนะครับผม พวกตระกูลกินหัวนะครับผม หน่อข่า หัวข่านะครับ หัวข่าอ่อนนะครับ ยอดข่าได้หมดครับนี่ นี่ก็อีกหลุมหนึ่งนะครับ ปลูกในดงกล้วยครับ ตรงนี้บริเวณรอบๆ คูสระน้ำนี่แหละครับ คูสระน้ำนี่ก็อีกหน่อ นี่ก็อีกหลุมหนึ่งนะครับ ประมาณสัก หนึ่ง สอง สาม สี่หลุมนี้นะครับผม สี่หลุมนี้ ห้าหลุม หกหลุม เจ็ด แปด 15 16 หลุมครับ เกือบ 20 หลุมได้ นี่ก็ปลูกไปแล้วครับ ข่าผมเอามานะครับผม เดี๋ยวจะปลูกให้รอบสระครับ ยังเหลืออยู่นะครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ก็ตัดยอดตัดกิ่งมันไปเมื่อกี้ นี่ฮะ อยู่ในถุง ยังเหลืออีกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวขุดหลุมเพิ่มแล้วเราก็จะปลูกกลบดินนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย วันนี้ปลูกข่าในสวนนะครับผม เหลือกินเราก็ขาย เบื้องต้นเราต้องปลูกกินก่อนครับผม กินให้อิ่ม กินให้อร่อย เหลือเราก็แจก หลังจากเหลือแจกเราก็ขายนะครับผม ข่า พืชตระกูลหัว นี่ฮะ ประมาณเกือบ 20 หลุมได้ คงจะได้ 20 กว่าหลุมนะครับ 20 หลุม คงจะเกือบๆ รอบๆ สระน้ำเนี่ยแหละฮะ สระบ่อปลานี่แหละฮะ โอเคครับ ขออนุญาตปลูกข่าก่อนครับผม โอเคครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณสวนท้ายไร่นะครับผม สวนท้ายไร่ที่ไถเอาหญ้าออกนะครับ เอาหญ้าออก แต่ก็ยังออกไม่หมดอยู่ดีฮะ เดี๋ยวจัดการอีกทีหนึ่งครับผม โซนนี้ก็จะปลูกผลไม้นะครับ รูปตัว L นี่ฮะ ไปนู่นฮะ ตัว L ส่วนหญ้าก็ขึ้นรกเหลือเกินนะช่วงนี้ หญ้าขึ้นรกเหลือเกิน ก็เพิ่งถากหญ้าไป แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะมาใส่ปุ๋ยสวนกล้วยน้ำว้านะครับผม วันนี้ก็มาดายหญ้าถากหญ้าไปนะครับ หญ้าพวกเนี้ยขึ้นดีจังฮะ ถ้าไม่ไถก็อันนี้ อื้อหือ ดายหญ้ายากเลยฮะนี่ แล้ววันนี้ผมก็มาปลูกข่าไปด้วยครับ ปลูกข่าไปด้วย จำนวนน่าจะ 20 หลุมได้ 20 กว่าหลุมได้ครับ วันนี้ก็มาปลูกข่ารวมถึงดายหญ้านะครับผม ดายหญ้าต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ก็คือหน่อข่าที่เราเอามาปลูกฮะ ระยะห่างก็น่าจะเกือบ 2 เมตรฮะ เพราะว่ามีต้นกล้วยคั่นไปด้วยนะครับผม ปลูกแซมกันไปครับผม เกษตรผสมผสาน นี่ฮะ ดายหญ้าไปเมื่อกี้ ตรงนี้ก็เป็นขี้วัวขี้ควายที่เอามาใส่โคนต้นกล้วยน้ำว้าเรานะครับผม นี่ก็คืออาวุธผมนะครับผม หยิบอาวุธก่อน อ่ะ โอเคครับผม ใกล้ได้เวลากลับบ้านแล้ว วันนี้มาปลูกข่ารวมถึงดายหญ้าครับผม ดายหญ้าในสวน แต่หญ้าก็ยังเยอะอยู่ฮะนู่น ส่วนนี้ก็ยังดายไปอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดการต่อครับวันนี้ วันนี้มาปลูกข่าที่สวนนะครับผม นี่ ก็ได้หลายหลุมอยู่พอสมควรนะครับ 20 กว่าได้แหละ เพราะโซนนี้ก็อยู่ที่ 5-6 หลุมได้ฮะ 5-6 หลุมไปนู่นอีก ยาวไปรูปตัว L ไปนู่นอีกครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นกล้วยหอมเขียวฮะ หอมเขียวนี่แพงฮะที่นี่ ขายหวีละ 50 โอ้โห ถ้าออกสัก 4 หวีเป็นไง หวีละ 50 นะครับ เครือหนึ่ง 200 บาทนะฮะ หวีละ 50 นะครับ นี่กล้วยหอมเขียวนี่ฮะ แพงจังเลย ในไร่ปลูกอยู่ 4 ต้นนะครับ อันนี้ก็คือกระสอบใส่พวกข่ามาครับ มาปลูกในไร่เรา เททิ้งก่อน เก็บถุงไปด้วย ไปคืนยายน้อย นี่ฮะ หวีละ 50 นะครับเนี่ย ส่วนกล้วยน้ำว้าน่าจะหวีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ หวีละ 20 หรือ 15 หรือ 10 บาทก็ไม่รู้ แต่กล้วยหอมเขียวนี่หวีละ 50 เขามาขายที่บ้านฮะ ข่าก็ปลูกเรื่อยฮะนี่ นี่ ตามไปฮะ ระยะห่างก็น่าจะ 2 เมตร 2 เมตร 2 เมตร เพราะมันอยู่ระหว่างกลางของต้นไม้ฮะ ของต้นฝรั่งกับต้นพุทรา ต้นภูพานเฮก็ผมว่าโอเคแหละ น่าจะรอดแหละ รากน่าจะเดินแล้วผมว่า เพราะว่าใบบางที่ก็น่าเขียวแล้วนะครับผม ส่วนสวนพวกเนี้ย สวนพวกนี้นะครับผมก็ พรุ่งนี้ถ้าฝนยังไม่ตกอีกก็น่าจะรดน้ำต้นไม้แล้วละครับ น่าจะรดพวกผักเล็กๆ พวกพริก พวกอะไรที่มาลงใหม่ เพราะว่าไม่ได้รด 2-3 วันแล้วครับ แต่ผมขุดดินขึ้นมาก็ดินยังชื้นอยู่เลยนะ ยังแฉะอยู่เลย ยังแฉะอยู่เลย ยังชื้นอยู่เลย แต่หน้าดินที่ขุดขึ้นมานี่ แต่หน้าดินข้างบนนี้ก็เหมือนจะไม่มีน้ำขัง เหมือนจะแห้งแล้งอะฮะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ เราขุดลงไป โอ้โห พระเจ้าจอร์จ ยังแฉะ ยังใช้ได้อยู่เลย นี่ฮะ สวนพุทราเราก็โอเคนะครับผม มัดกิ่งได้หญ้า มัดกิ่งได้หญ้าไปนะครับ ส่วนต้นพริกผมว่าของผมโอเคนะ พริกยังไม่ได้รดน้ำเลยนี่ พริกเอามาลง ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยไปที่เรียบร้อย ได้ดงได้หญ้า เสร็จสิ้นนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นกล้วย น่าจะมาใส่กล้วยซะหน่อยนะฮะ ใส่ปุ๋ยกล้วยซะหน่อย อันนี้ก็คือมันนะฮะ ที่ผมขุดเนี่ย มันที่ขุด มันอะไรไม่รู้ มันสำปะหลังเปล่า ขุดเมื่อวาน ขุดตรงเนี้ย มันรกๆ ก็เลยขุดทิ้งนี่ ก็เลยก็เอาพริกลงฮะ ได้หญ้าไปเสร็จเรียบร้อยหญ้าลงคู เดี๋ยวฝนตกใส่ก็ขึ้นอีกฮะนี่หญ้าดูท่าแล้ว นะครับ เด็ด รักษาดูแลดีๆซะหน่อยฝรั่งเรานะครับ ใบสวยๆเยอะแยะเลย นะครับ นี่ นำเสนอตลอดครับนี่สวยๆเนี่ยลูก เด่นๆเลยนี่ <coughs> นี่ก็ออกช่อแล้วออกดอกแล้ว จะเป็นลูกแล้วครับ จะเป็นลูกแล้วเริ่มแตกแล้วฮะ เริ่มแตกที่จะออกดอกหลาย หลายต้นแล้วหลายลูกแล้ว นะครับในสวนเรา ยิ่งเจอฝนไปนะยิ่งแจ่มครับ ยิ่งเจอฝนไปยิ่งแจ่ม ยิ่งพวกเนี้ย ยิ่งดกๆนี่เป็นพูนเลยฮะนี่เป็นช่อเลย เป็นช่อเลยฮะ ตอนนี้กำลังจะเริ่ม เข้าสู่การ ไว้ผลผลิตนะครับผมนี่ นี่ฮะฝรั่ง ส่วนนี้ก็แตกช่อแล้วนะครับ สักพักก็คงจะเป็นลูกให้เรานะครับผมดูหน่อยนะออกลูก นี่ ฝรั่ง ลูกฝรั่งนะครับ นี่อีกนี่หนึ่งนี่กำลังจะแตกดอกแล้ว หลายลูกแล้วครับ ฝรั่งเราในสวนนะครับผม หลายลูกหลายช่อหลายดีแล้วถ้าไม่มีใครมากวนนะครับ ส่วนนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งนะฮะ ในสวนเรา ส่วนนี้ก็ต้น อะไรนะ มะม่วงเบาครับ มะม่วงไว้กินเปรี้ยว ลูกเล็กๆมะม่วงเบานะครับ ต้นพริกผมก็แซมเลยวันนี้ถ้าฝนตกก็แจ่มครับพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องรดอีกนะฮะ เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับเดี๋ยว ก็ใส่ปุ๋ยอีกครับนี่ อะไรมากัดกินกันไม่รู้นี่หรือว่ามันแตกที่จะออกดอก นะครับ วันนี้ก็อยู่ในสวนนะครับผม มาปลูกข่ารวมถึงเดินดูสวนไปด้วยได้ยงได้หญ้าเข้าสวนนะฮะ นี่ก็ต้นพงต้นพริกปลูกสูงปลูกเสริมไปครับ ให้มีหลากหลายในสวนเรานะครับนี่ ฮะ หลายดอกแล้วนะครับนี่ ฝรั่งกำลังออกดอกเลยกำลังติดดอกนะครับผม ติดลูกแล้วก็มีบางต้นติดบางต้นก็ติดลูกแล้วก็มีครับ ส่วนต้นนี้ก็โอเคครับ ต้นนี้ก็โอเคแล้ว ออกหลายช่ออยู่เหมือนกัน ส่วนต้นนี้ <laughs> ออกลูกเดียว ลูกเดียว ลูกเดียวนี้ดีนะ ลูกจะได้ใหญ่ๆ นี่เริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกดอกแล้วครับ ต้นนี้ลูกเดียวนะครับผม เริ่มแตกดอกให้เราแล้ว เริ่มจะมีผลผลิตในสวนให้เราแล้วครับ ส่วนพริกก็ดกดกนะครับ ส่วนพริกก็ดกดก ดกมากก็นี่ฮะ ดกมากก็เป็นลักษณะนี้ เน่า <coughs> ทิ้งเลย ทิ้งตรงนี้แหละ ส่วนนี้ก็ต้นฝรั่งนะครับผม ต้นฝรั่งเรา ออกดอก จะออกดอกออกลูกให้เราแล้วนะครับ ส่วนหมาก็เข้ามาควัดมาเขี่ยดีจังเลยในไร่ในสวนเรานะครับ ดูสิ ฝรั่งลูกแรกในสวนเราเริ่มแล้วครับ นี่ ลูกแรกในสวนที่ผมเจอนะครับ จะต้องหาห่อแล้ว ใกล้แล้วฮะ ใกล้จะใหญ่พอที่จะห่อแล้ว อีกสักหน่อยฮะ เท่ากับเหรียญ 5 บาทนะฮะ ห่อได้ก็หลายลูกอยู่พอสมควรนะครับ เด็ดแล้ว เพียบครับ เพียบเลยครับ เพียบเลยครับ เพียบเลย <coughs> ฝรั่งเรา นี่ก็เด็ดทิ้ง ออกลูกมั่ง ส่วนมากจะออกลูกแล้ว โอ้ ต้นนี้ใบสวย เห็นลูกเป็นบางลูกแล้วเนี่ย นี่ก็ออกนี่ เริ่มแตกดอกออกผลแล้วนะครับผม ผลไม้ในสวนเราฝรั่ง อีกสักหน่อยก็รอระยะเวลาการห่อแล้วก็เก็บเกี่ยวครับ เก็บใบทิ้งก่อน นี่แหละครับ ความสุขของชาวเกษตรกรไทย ชาวสวนเรา ไก่ก็มาคุ้ยเขี่ยดีจังเลยครับ น่าทำต้มยำให้หมดไก่พวกนี้นี่ เฮ้ย นะ เจอแล้ว นี่ตัวหนึ่งนะ หนังกะติก เดี๋ยวสักวันหนึ่งก่อน ผมจะต้องจัดการพวกนี้ซะหน่อย โดยใช้หนังกะติก หนังกะติกสังหารเลย ต้มแซ่บ เอ๊ะ มาคุ้ยเขี่ย แถมมาจิกมันกินอีก เก็บขึ้นไปเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ นี่ก็โชว์อีกหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่เราจะลงปลูกครับ เม็ดฟักทอง แล้วก็ส่วนนี้ก็ใบแมงลักนะครับผม เดี๋ยวก็จะลงปลูกฮะ เดี๋ยวผมว่าก่อนกลับผมจะเอาเม็ดฟักทองลงไปปลูกด้านล่างซะหน่อยครับวันนี้นะครับ สวัสดียามเย็นๆ ครับผม วันนี้มาปลูกข่ากับมารดาย่านะครับ รวมถึงมาเดินดูสวนด้วยครับวันนี้ เดินดูสวน เดินดูความเจริญเติบโตของพืชผักในสวนเราครับผม สิ่งที่เราปลูกไปนะครับ มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มะนงมะนาว พริกนะครับ เครื่องครัวปลูกไปเรียบร้อย แก้วมังกร พุทราฝรั่ง แตงกวา แตงไทย เอ้ย แตงไทย เม็ดฟักทอง เมื่อกี้ก็ไปลงเม็ดไอ้นี่มาครับ ไปลงเม็ดมะเขือเทศมา บีบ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 แตกๆ ในสวนฮะ ถ้าฝนตกก็เดี๋ยวงอกฮะ พวกนี้งอกง่าย แตกง่ายนะครับผม วันนี้ไม่ได้รดน้ำมา 2 วันแล้วครับ ต้นนี้เรา ไหนเราแตะดูดินดิ ดินเริ่ม โอ้ย ยังชื้นอยู่ ตรงไหนที่ฟางกลบก็ยังชื้นอยู่ อันนี้คือต้นละมุดสาลี่ลูกใหญ่นะครับผม ส่วนส้มโอทับทิมสยามของผมก็ไม่ได้รดน้ำมา 2 วันเหมือนกันนะครับ ดูสิ แตะดูดินดิ ไก่ก็ชอบมาคุ้ยเขี่ยจังเลยฮะ เออ ยังชื้นอยู่ แต่พรุ่งนี้ต้องรดเขาซะละ พรุ่งนี้ต้องรดซะแล้วครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ต้องรดซะแล้วพรุ่งนี้ นี่ฮะ เขี่ยฟางเข้าไปหน่อย กลบๆ ซะหน่อย ให้มีความชื้นนะฮะ ไม่ให้ความชื้นระเหยออกไป ช่วงที่เขากำลังจะรากเดินนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม โอ้ ต้นแก้วมังกรผมก็แตกตาเยอะแล้วนี่ แตกตาปุบตะป่ำละ โอเค ถ้าฝนลงอีกสักสองสามชุดก็น่าจะโอเคละ โอเคครับผม วันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม เกษตรนี้เพื่อตัวเราเองครับ ปลูกผลไม้ไว้กินครับผม ปลูกผลไม้พืชผักไว้กินในสวน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีไม่ดีก็จะไปหาจำพวกผลไม้มาลงใหม่เลยครับผม มาลงใหม่อาจจะเป็นเจ้าเดิมมั่ง เพื่อให้ปลูกได้เพิ่มเติมในสวนนะ เพื่อให้มีเยอะขึ้น เพื่อให้พอแก่การเก็บเกี่ยวและการกิน รวมถึงเผื่อที่เราจะขายได้ด้วยครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ